ขอบคุณนะคะที่ออกรวงให้ พระแม่
โอ้โห
ขอให้พระแม่คลอดลูกเยอะๆผลผลิตเยอะๆนะคะ
ไม่เต็มดวงจ้ะ
เต็มดวงแน่นๆน้ำหนักดีนะคะ
สาธุสาธุ เรียนโมโตละเกวียน
นี่แม่ใส่สร้อยให้พระแม่โพธิ์ศพแหละ
ใส่แหวนใส่ทองนะจ๊ะ แป้งจันน้ำมันหอม สาธุสาธุสาธุ เป็นตัวนะจ๊ะสาธุสาธุ สาธุ มโมโกละเกวียนอยู่ที่ไหนก็มาให้หมดทุกที่ทุกทางอยู่ใกล้หรือไกล ถ้าใกล้ได้ก็มากันได้
ข้าว เปรี้ยวๆแซ่บๆผลไม้พร้อมแล้วเจ้าค่ะ
สาธุแม่ประสบแม่โพศพแม่โพสีแม่จันเทวีแม่ศรีสุดา วันนี้วันดีคืนดีลูกเอาอาหารหวานขาวเปรี้ยวหวาน มาถวายให้แม่ขอให้แม่ออกง่ายออกได้
แปรท้องข้าวนะคะ วันนี้แม่จะไปแปรท้องข้าวที่นานะคะ ข้าวกำลังออกรวงสวยงามมากเลยจ้า เราจะต้องเอาอาหารข้าวหวานเปรี้ยวไปให้พระแม่โพธิ์ศพนะคะ
ดู
แม่แปรท้องข้าวที่นากัน อยากไปเห็นข้าวสวยๆยุ้มเก่าแก่ของเรานะคะ เพราะว่าเก็บไว้ เดี๋ยว ต่อไปอาจจะต้องมาทำนาต่อจากแม่ธงแปรท้องข้าว อันนี้พ่อไปตัดไม้ไผ่มาแล้วแม่ก็ทำ สวย เดี๋ยวจะสืบทอดวิธีการแปรท้องข้าวจากแม่ เอาไว้ จะได้ทำให้ลูกให้หลานดูต่อไปนะคะ กำลังเดินทางไปนะคะ แปรท้องข้าว อันนี้มาเอาอ้อยนะคะ นี่ขอเขาแล้วนะคะ อ้อยต้องใช้อ้อยด้วยค่ะ แปรท้องข้าว แม่มาเอา นี่นะคะ ไปนะคะ วันนี้ท้องฟ้าช่ำเลยนะคะฝนกำลังตกเลยที่เรามาเนี่ย
หน้าเลยตก
เรามาฝนตกช่ำเลยนะคะ เขาสะบ้า นี่ค่ะพระแม่โพธิ์ศพท่านออกรวงแล้วนะคะ ท่านออกรวงแล้ว เราก็ต้องเอาอาหารคาวหวาน เปรี้ยว มาให้พระแม่โพธิ์ศพนะคะแล้วมาบอกกล่าวท่าน ให้ท่านออกรวงสวยๆแล้วก็ได้ผลผลิตดีๆให้กับเรานะคะ เดี๋ยวจะมาดูวิธีการแปรท้องข้าวกันนะคะ สวยงาม มาตัดใบตองกันนะคะไปทำกระทงค่ะ ใส่อาหารคาวหวานให้กับพระแม่โพธิ์ศพนะคะ ใบตองกล้วย ที่สวรรค์บ้านนา สวย ไหลไปแห้งๆอ่ะ แค่นั้นแหละ มาตรงนี้ เดี๋ยว
ตรงนี้แหละเราช่วยดิ
อืม
ไม่ได้เตรียม จะลง
ตอนนี้พระแม่โพธิ์ศพกำลังออกรวงนะคะ จะต้องเอามาบอกท่าน เอามาให้ท่านรับประทาน
กล้วยอ้อยสับปะรด
กล้วยอ้อย
ทีนี้เพิ่มสับปะรด
สับปะรด นี่นะคะ เดี๋ยวแม่ไก่ อันนี้เป็นหมากพลู ด้วย มีหมากพลูด้วย นี่ อันนี้เป็นตำมะขาม เปรี้ยวๆ แซ่บๆ <laughs> กล้วย มีส้มด้วยนะแม่ มีส้มด้วย ส้มนะแม่ปอกส้มก่อน นะคะ บรรยากาศท้องไร่ท้องนา โน่นี่ข้าวเราสวยมากเลยค่ะ ปีนี้แม่โพศพสวยงามมากเลยค่ะ สงสัยจะได้เยอะ ค่ะแม่ช่วยด้วย ขอให้ได้ข้าวเยอะๆนะคะ นี่นะคะ ต้องมาบอกกล่าวท่าน แม่ปอกส้มแหละ อันนี้เป็นประมาณแบบใจกลางของนาเนาะ นู่นนานู่นไปไกลไปยันนู่นเลยจ้ะ ทางโน้นที่เราปลูกฝรั่งไว้ที่มีสระ นี่แม่ทำธง แปรวิธีการแปรท้องข้าวนะคะ แปรท้องข้าว นี่ อาหารหวานข้าว เปรี้ยวๆแซ่บๆผลไม้พร้อมแล้วเจ้าค่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีให้เห็นนะคะ แปรท้องข้าว อันนี้ที่บ้านเรายังทำทุกปีนะคะ เราจะเก็บ ประเพณีนี้ไว้อะค่ะ ให้ลูกให้หลานเราได้ดู เดี๋ยวถ้าแม่ทำไม่ไหวก็ต้องทำต่อจากแม่ พระแม่โพธิ์ศพเรางามมากเลย อันนี้เราต้องผูก อันนี้ประมาณประหนึ่งว่าได้สีขาวนี่คือสายสิญจน์นะคะ เราต้องผูกที่ธงท้องข้าวไว้ แล้วก็มาผูกที่พระแม่โพธิ์ศพนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุแม่ประสบแม่โพศพแม่โพสีแม่จันเทวีแม่ศรีสุดา วันนี้วันดีคืนดีลูกเอาอาหารหวานข้าวเปรี้ยวหวาน มาถวายให้แม่ขอให้แม่ออกง่ายออกได้ เชิญมาถวายมาฉันอาหารเปรี้ยวหวาน ออกง่ายออกได้ขอให้เต็มยุ้งเต็มช้าง รวงละโมโกละเกวียนนะจ๊ะ ไกลหรือใกล้ก็มาด้วย
นี่เป็นเครื่องประดับหรือแม่
เขามีเครื่องประดับถ้าเรามีเราก็มีให้เขา
เครื่องประดับพระแม่โพธิ์ศพ นี่ค่ะตกแต่งพระแม่กำลังแต่งตัวแล้วก็ เหมือนแบบ มีเครื่องประดับให้ท่านก็จะดูแบบ ท่านก็จะสวยงาม
มันว่าคนท้องนะเขาอยากแต่งตัว คนท้องก็จะชอบรักสวยรักงาม
นี่ค่ะ
สาธุสาธุพุทธ
พระแม่
โอ้โหหักค่ะ
ขอให้พระแม่ คลอดลูกเยอะๆผลผลิตเยอะๆนะคะ
เต็มเต็มห่วงค่ะ
เต็มดวงแน่นๆน้ำหนักดีนะคะ
สาธุสาธุ สาธุสาธุ เทนะโมโกละเกวียน
นี่แม่ใส่สร้อยให้พระแม่โพธิ์ศพแหละ
ใส่แหวนใส่ทองนะจ๊ะ แป้งจันน้ำมันหอม
มีแป้งด้วยค่ะทุกคน ขอพระแม่โพศพมารับทราบรับรู้นะคะ ปีนี้ขอให้ได้ข้าวเยอะๆนะคะ
โอ้มาสาธุออกง่ายออกได้แป้งจันน้ำมันฮอนชานหันวันขาวแม่โพศพ แม่โพธิแม่จันเทวีแม่ศรีสุดา ขอเชิญแม่มาทานอาหารหวานขาวเปรี้ยวหวาน สาธุสาธุสาธุ แต่งตัวนะจ๊ะ ขัดแป้งแล้วก็หวีผม
มีหวีผมด้วยค่ะ
สาธุสาธุสาธุ มานอกคนละเชิญอยู่ที่ไหนก็มาให้หมดทุกที่ทุกทางอยู่ใกล้หรือไกล ใกล้ๆที่ก็มากันได้นะ
แต่งตัวให้พระแม่โพศพกันนะคะ ก็มีเมื่อกี้ก็มีวิธีการทาแป้งนะคะ แล้วก็มีใส่เครื่องประดับด้วย นี่ ค่ะ นี้เป็นอาหารคาวหวาน แล้วก็มีแป้งมีหวีนะคะ อาหารคาวหวานด้วย งดงามมากเลยค่ะ กำลังตั้งท้องและกำลังบางต้นก็ออกรวงแล้วนะคะ แล้วก็ต้องมีการ ถวายอาหารหวานคาว แล้วก็อาหารเปรี้ยวที่พระแม่ชอบนะคะ เป็นการบอกกล่าวพระแม่นะคะ พระแม่โพศพนะคะว่า ให้ท่านแบบออกผลผลิตและออกลูกออกหลานออกรวงที่แบบแน่นๆน้ำหนักดีๆนะคะ นี้แม่จะทำทุกปีนะคะแบบนี้ ที่นาเรายังเป็น ประเพณีโบราณอยู่นะคะทำทุกปีจ้ะ นี่ค่ะ เรามาแปรท้องข้าวกันนะจ๊ะ ประเพณีโบราณที่สืบทอดกันมานานแล้วนะคะ วันนี้ได้มาดูแม่ทำ ดีใจมากเลย มีโอกาสได้มาดู ต่อไปเราอาจจะได้ทำในภายภาคหน้าก็ได้นะคะ นู่นค่ะธง นี่ข้าวของเรานะคะกำลังบางส่วนก็ออกรวงแล้วจ้า บางส่วนก็ตั้งท้องอยู่ นี่จ้า ปุ๊บนี่ธง แปรท้องข้าว ตอนนี้เรานำอาหารข้าวหวานมาถวายพระแม่แล้ว แต่ตอนนี้เรารอที่จะลา รอให้ธูปได้ครึ่งดอกก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะลาอาหาร ทุกคนก็แปรท้องข้าวเหมือนกันนะคะ ในวันนี้ โอ้ อากาศดีมากเลย นี่กำลังจะกลับบ้านแล้วจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ